สวัสดีครับ สวัสดีครับ รูปนี้เป็นม้าหลงทางนะครับ รูปนี้เป็นหมากเริ่มต้นนะครับ เป็นหมากเริ่มต้นนะครับ ฝ่ายขาวจะต้อง เดินมาตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าอยากชนะนะครับ ฝ่ายดำเขาตามนะครับ ฝ่ายขาวเขาเดินมาตำแหน่งนี้นะครับ นะครับ ฝ่ายขาวเขาตามนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรูปที่สามนะครับ รูปที่สามนะครับ ซึ่ง ฝ่าย ดำสามารถเดินได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตำแหน่งนะครับ ตอนนี้เขาจะเดินไป เป็นตำแหน่งที่สามนะครับ เป็นตำแหน่งที่สาม ทางด้าน ขาวเขาก็ไล่เพื่อจะเอาชนะนะครับ เขาก็จะไล่เพื่อเอาชนะนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการไล่นะครับ เป็นการไล่เพื่อที่จะให้ ฝ่ายขาวนี่ชนะ เขาจะหาช่องทางที่เขาชนะนะครับ ครับ เขาจะหาช่องทาง อันนี้เขากันไม่ให้เดินมาตรงนี้นะครับ เขากันไม่ให้ คนดำเดินมา เขามากันกันเข้ามุมนะครับผมนะครับ ทีนี้ก็มาดูเทคนิคช่วง ปลายปลายกระดานที่เทคนิคที่จะไล่จนนะครับ ว่าทำยังไงเราถึงจะได้ทีจนน้อยที่สุดในการไล่นะครับสำหรับฝ่ายไล่นะครับ ฝ่ายนี้ก็ดีที่สุดก็คือมีให้เขา นานที่สุดนะครับจำนวนครั้งที่เขาไล่ ให้เยอะที่สุดสำหรับฝ่ายนี้สำหรับฝ่ายไล่ก็ต้องการให้ น้อยตาที่สุดอันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ เราไม่คล้องแต่เราม้ามากันนะครับ และลูกจนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ